แข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ขั้งทำอิดของโลกตอนนี้แมนแต่กีฬาโอลิมปิกยังเปลี่ยนไปเสื่มภูเขาแข่งขันบ่แมนมนุษย์แต่เป็นหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยการแข่งขันโอลิมปิกขั้งนี้สะท้อนให้เหาเห็นอย่างแน่ไปเบืองน้ำกันเมื่อวันที่สิาสิงหา2 0 2 5ที่นครหลวงปักกิง่งมีการแข่งขันสิงแซมโลกที่บริษัทกำลังของมนุษย์แต่ใส่ความสามารถของปัญญาประดิษฐ์และวิศวกรรมขั้นสูง คือการแข่งขันหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ขั้งทาอิดของโลกโดยมีทีมเข้าห่วมหลายห้อยทีมจาก16ประเทศซึ่งเป็นหลายกลัวเรื่องเทคโนโลยีแต่มันคือสัญญาณที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงขั้งสำคัญในยุคสมัยของพวกเขาและสนามแข่งขันจะเห็นหุ่นยนต์ห้อมหา่างคล้มนุษย์กลัวห่าห้อยตัวกำลังเคลื่อนไหวเพื่อแข่งขันในทักษะต่างๆต,ต,ตั้งแต่แข่งขันบันบวง บานเตะไปจนถึงการเฮดเวียที่ต้องการความแม่นยำสูงมันเป็นหลายกลัวการแข่งขันเพื่อเรียนรางวัลแต่มันคือภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ติณโรซี่กำลังเข้ามามีบทบาทในทุกมิติของชีวิตประเทศมหาอำนาจเซนจีนทุ่มมุประมาณมหาศาลไปกับการพัฒนานี้บวมแม่งเพียงแต่เพื่อไซส,สนะในสนามแข่ง แต่เพื่อความเป็นผู้นำในยุคที่เทคโนโลยีคือหัวใจสำคัญของทุกสิ่งตั้งแต่อุตสาหกรรมไปจนถึงการแก้ปัญหาสังคมผู้สูงอายุและการแข่งขันทางเทคโนโลยีกับสหรัฐอเมริกาล่าสุดประเทศจีนยังได้ประกาศจัดตั้งกองทุนมูลค่า1ล้านล้านหยวนประมาณ1 3 9 0 0 0้านล้านดอลลาร์เพื่อสนับสนุนธุรกิจสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีรวมถึงในด้านหุ่นยนต์และ AIE ทุกคนคิดว่าเมื่อเครื่องจากสามารถเห็ุในสิ่งที่มนุษย์เหตุดได้นิยามของคำว่าความสามารถและทักษะของพวกเขาจะเปลี่ยนไปแนวใดท้ายนี้ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไคร้เพื่อบ่าพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเขา t a r g e t magazine